กลับมาแล้วครับ
เอ้าอาจารย์
เอามาเป็น ผู้ตัดสินเหรอ
ลองไทยก็นำ
อ๋อเป็นกรรมการตัดสิน
ใช่ถ้าไม่ผ่านไม่ต้องขึ้นเวทีวันนี้บอกเออไม่ให้ขึ้น อายนายอำเภอเขา เออ
กรรมการสั่งมาจากหวยว่ามันจุบอกเล่นๆนิดหน่อย
เออ
ดีเล็กๆหน่อยเขาว่าไงว่าจะไข่เลยโอ้ยหยุกเลย
เออ เออยิ้มไว้นี่มั่นใจมั่นใจนี่เทไปด้วยต้องมีความมั่นใจ เดี๋ยวกลับมานี่เขามาถวายอีกนะอาจารย์เนี่ยเออ เจส่งเสริมทุนการศึกษานี่นานๆทีมี
เอ้าเขาล่ำเป็นอยู่ไหม
ใช่ เห็นไหม
อันนี้มันทายอย่างอาจารย์ ทายอย่างวะ โอ้ยมีแต่ตากล่องเลยคนถือกล่องเลยบอก
นี่ ดูเพื่อนด้วยลูกเออแกว่งพอดีให้เราเข้ากันระดับอกเออ
มือมันต้องไปทางเดียวกันนะ
เออ
อย่าทำสวนอย่างนี้ ห้ามทำการเด้นกันนะเนี่ย
เออดูข้างหน้าด้วยเออเออ อ่า
อันนี้มันท่าหมอลำหมู่เนี่ย มันบอก ท่าหมอลำหมู่นี่เลย เป็นสมัยเป็นเสียงทาง
อืม อืม งามงามอ้าว
เดี๋ยวนี้ว่าเขาแจงกระด้งกันดีเลยเดี๋ยวพาอยู่สองลูกไปบ้านนู้นเดี๋ยวลูกเก่าก็ถึง เดี๋ยวสองลูกพอ คุยกันอยู่เป็นชั่วโมงที่หัวเขาไปได้เก้าลูก
อืม
ผมว่าท่านไปกันสองคน